นานาอยากคุยเรื่องแอปแอปหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ธุรกิจบางธุรกิจเนี่ยได้หายไปแต่ก็ไม่ได้หายไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ก็หายไปเยอะพอสมควรนะคะ นั่นคือแอปทังกึนนะคะ ซึ่งแอปทังกึนเนี่ยที่มันเป็นรูปแครอทนะคะ มันเป็นแอปเกี่ยวกับเรื่องซื้อขายของมือสอง เฉพาะเขตนั้นๆนะคะว่านานาอยู่อินชอนซงโดเนาะที่อยู่ในเขตประมาณเนี้ยจะเห็นสิ่งที่นานาโพสต์ขายถ้านานามีลิปสติกเนี่ยนานาได้ของขวัญมานานาไม่ใช้จะทิ้งก็เสียดายจะเอาไปขายไปขายที่ไหนอะคะให้คนอื่นก็ไม่รู้จะให้ใครอะไรเงี้ยนะก็เลยมีแอปนี้เกิดขึ้นมานะเขาก็จะเอาเนี่ยถ่ายรูปบอกสีราคาบอกทุกอย่างนะคะ ว่าซื้อมาเมื่อไหร่ถูกใจเพราะอะไรราคาแล้วก็โพสต์ขายสามารถโพสต์ขายได้ฟรีนะคะ มีคนกดไลค์หรือว่ากดคอมเมนต์ถามหรือว่าส่งข้อความมาหาเราว่า ลดราคาหน่อยได้ไหมจองค่ะอะไรก็ว่าไปเลยซึ่งแอปตัวนี้มันดีกว่าแอปอื่นๆตรงที่คนที่เห็นสินค้าที่นานาโพสต์ขายได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่อยู่แถวแถวละแวกนานาดังนั้นมันป้องกันมิจฉาชีพได้ คนที่จะซื้อเนี่ยสามารถนัดบอกว่าเออเดี๋ยวเจอกันที่สถานีนี้ได้ไหมแล้วนานาก็ไปเจอ แล้วก็จ่ายเขาจ่ายเงินมาแล้วนานาก็ให้ของไปณตรงนั้นเลยมันก็ไม่มีการโกงเกิดขึ้นนะนะหรือว่าจะเป็นการส่งโอนเงินไปให้แอปทังกึนเนาะเมื่อเขาได้รับของเขาก็จะกดคลิกว่าได้ได้รับของแล้วแอปก็จะโอนเงินมาให้นานา เพื่อป้องกันมิจฉาชีพป้องกันการโกงส่วนใหญ่ ถ้าใครอยากได้ของดีๆอย่างเงี้ยค่ะต้องไปนู่นนะคะดำพันนำดง ก็จะมีเสื้อของแบรนด์เนมแบบราคาถูกๆอะไรเงี้ยก็มีก็ชอบโละเสื้อผ้าโละของอะไรเงี้ยของที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆหรือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็จะขายทางนี้อะไรเงี้ยค่ะ มีทุกอย่างเลยนะ เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องสำอางปูตรงสันพวกอพาร์ตเมนต์หรือหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีทุกอย่างเลยนะ แล้วก็เข้าไปดูอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเขาเขาขายอย่างนี้สภาพเป็นยังไง trick ในการซื้อแต่ละคนมันก็จะต้องถามยังไงอะไรลองเข้าไปดูนะคะ ของดีๆถูกๆ เยอะเลยนะเป็นเพราะที่นานาอยู่นะนะว่าเขตอื่นก็น่าจะมีเยอะเหมือนกันนะคะ มีใครรู้จักแอปทังกึนลองเข้าไปดูกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ